ไปไหนตั้มไปไหน
บ้านไงบ้านเราไงเกมเราหวังเราต้องยอมรับแล้วนะ
ไม่รู้
เกม
ถ้าจะไม่เขาบอกว่ามึงไปทำอะไรไว้ไอ้ด็อก มึงไปจีบลูกสาวใครอ่ะ
ไอ้ภูมิเควางไปก่อนดีไรสาระ
ก็เฮียด็อกมันโทรมามันบอกใครเต็มบ้านเลย
ไอ้ที่นี่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเนาะ พ่อมันมาบิณฑบาตมั้งไอ้เหี้ยเวลาเนี่ยไอ้สัตว์ไม่ดูหน้าดูตาเนี่ยไอ้เหี้ยถามได้ใคร
ใส่สูทมาขนาดนั้นไอ้เหี้ยมาเดินไอ้นี่บ้าง
โอ้ยไอ้เหี้ย
ขอข้าวเช้ามั้ง
เกมไอ้เหี้ย
เนี่ย
โอ้โห เหี้ย
ตั้มคืออะไรวะ
เชี่ยทำไมเงียบกันหมดเลยอะ ฮะ อันนี้เขาพูดกันอยู่หรือเปล่าอะ
ใจเย็นใจเย็น
ครบยัง
ครบแล้วครับ
สี่คนนะ
ครับ
อ่ะว่าไป
ผมยอมรับครับผม ทำครับ
แล้วก็ตั้มครับ
แล้วก็ผมครับ
มึงด้วยไอ้ตั้ม
มึงใช่ไอ้คันที่กูไปบัมปะ ไอ้ที่กูยิงยางมึงอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ปะ
แล้วไอ้บอลอยู่ปะ
บอลไม่อยู่ครับพี่วันนี้
ไอ้บอลไปปล้นน้องกูด้วยน้องกูเลยอะ ทำไมเดี๋ยวนี้มัน ต้องอย่างนี้แล้วอะ
โลกมันแคบเหรอหรืออะไรอะสังคมมันบีบหรืออะไร
จะว่าไงเหตุการณ์นี้
เพชรฟ้าแพงขึ้นแค่เม็ดละ2-3 พันเองนะ
เหล็กแพง
ต้องปล้นกันเลยเหรอวะ
จริงจริงมึงปล้นไม่เนียนไงมึงก็ต้องโดนนะ
เอาไงดีวะ
หมายคนเล่นไพ่เงินมันหนาหรือไง
ให้พวกผมรับผิดชอบยังไงครับพี่
อันนี้คือเรื่องปล้นบ้านใช่ไหม อ่ะหลักๆคือเรื่องปล้นแหละ
บังอะไม่ใช่ที่บ้านแบบที่บาคาร่าใช่ไหม
แต่บางโดนบาคาร่า
อ่ะหลักๆคือเรื่องปล้นเลย งั้น กูเอาเพชรฟ้า100 เม็ด
มีปะล่ะ100 เม็ดอะ
100 เม็ดน้อยไปว่าพี่โนเห็น DiamondHead ตีของทั้งวันเลยนะ
อืมน้อยไปปะน้อยไป
ขึ้นของกันวันละคนสองคนที่วันก่อนเห็นถือปืนบ้างถือว่าว่าบ้าง
200-300พี่200-300อ่ะ
ตัวเหี้ยอะไรวะนะ
อืม อ่ะเอาอย่างนี้เลยตรงๆเพชรฟ้า100 เม็ดเงินอีก5 ล้าน
ลดให้หน่อยไม่ได้เหรอครับพี่มัน
ไม่ได้ รู้สึกว่าเราก็เคยไป แบบนี้กับคนอื่นนี่
คือถ้ากูไม่ได้ไปเจอมึงแล้วกูไปบัมมึงอะไอคนที่มึงกำลังจะปล้นอะ มันก็โดนไง ไปเผลอเป็นประชาชนแล้วมั้งนะ
ไม่นี่มึงออกปล้นทั่วประเทศเลยหรือไง
on tour ไปทั่วประเทศไทย
มีเจ้าทุกข์กี่คนเนี่ย มีอีกไหม
แฟมิลี่ทัวร์ไล
ดีจีด้วยเหรอ
มีดีจีด้วยนั่นน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ผมโดนนะพี่โน
ห้าน่าไม่น่าพอแล้ว
อีซาเวดด้วยพี่
เดี๋ยวนะพี่
ติดต่อมา
มัน <laughs> ผมปล้นสองที่เองนะครับพี่ มันที่เหลือมาจากไหนอ่ะ
ก็น่าจะเหมารวม
ไม่แต่ที่ซาเวดบอกมาคือมันทะเบียนเดียวกันกับที่จิมถ่ายไว้ไง
ใช่ครับก็มีที่งัด กับที่บาคาร่าครับ
คำว่าจนก็ไม่ได้ครอบคลุมแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวหรือเปล่ามันก็
ผมยังไม่พูดอะไรเลยนะ
ปล้นอ่ะ
ผม
ก็ไม่รู้อ่ะก็คือปล้นไงก็คือปล้นก็ไม่ได้จำเป็นต้องแบบปล้นสองที่ผมจะไปรู้เวลาคุณปล้นอ่ะมันปล้นกี่ที่บ้างอ่ะคนเป็นโจรอ่ะใครจะไปยอมรับอ่ะ น่าโดนตำรวจจับยังไม่ยอมรับเลยว่าทำผิดอ่ะ
เอ้ยมึงใครอ่ะ
ใครวะ
ใจเย็น
ใครอ่ะใครอ่ะ
ไอเจด
อ๋อ
ไอสัตว์ถ้ามันเผยอีโมนะเมื่อกี้
ฮะกูตัวเลขกลมๆเลยเลข8
ก็คิดดี
ๆอันนี้ต้องส่วนนี้นะ ของ
จะรอให้แจ็คให้ลุงมาหรืออะไรก็แล้วแต่
อาจจะหนักกว่านี้นะ
ไอ้ตั้มเงินแจ็คมึงเคลียร์กันไปยัง
ว่าไงนะครับพี่เงินแก๊งตอนนี้
เงินค่ารถแจ็คอะเคลียร์ไปยัง
ยังเลยครับอันนั้น พี่แจ็คบอกว่าคุยอีกทีแต่ว่ายังไม่ได้คุยเลย
มึงคิดว่ามึงเอาแจ็คมาคุยเรื่องนี้มึงคิดว่ายังเป็นไง
8 ล้าน ตอนนี้เดี๋ยวนี้
ให้ผมไปพูดยังไงอะ
ปล่อยพี่ลงเลยก็ได้ผม
ว่าไงครับ
ตอนนี้พวกผมยังไม่มีอะพี่
ไม่ใช่
อืม ทำยังไงถึงให้มันมีอะ
ผมขอเวลาได้ไหมครับ หรือว่าลดให้หน่อยได้ไหมครับ
ต้องบอกใครอ่ะ
ไม่ลด8
ขายบ้านขายบ้าน
8 ล้าน
ไม่กล้าบอกอะ บอก
กระเป๋า190
เรื่องเม็ดฟ้ากูช่วยได้นะเว้ยเพราะกูมีพอดีเลย เกือบ100 เม็ดอะแต่กูขาย17นะ ถูก
กระเป๋า190
ต้องบอกว่ายังไงอ่ะ พี่โนครับผมก็โดนปล้นมาเหมือนกันครับ
อืม อันนี้ต้องส่วน ของผมนะ8 ล้าน ส่วนคนอื่นคุณก็ไปเคลียร์เอานะ ถ้าเคลียร์ตรงนี้จบง่ายก็ไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรื่องราวมันบานปลาย ปล่อยลากไปถึงวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้อันนี้ผมไม่รับผิดชอบนะมันจะเกิดอะไร
กระเป๋า190 8
ไอ้สัตว์
ล่าสุดเขาไปตีกับใครมา DiamondHead อะ
อินเวด
เออเรียกมาเท่าไหร่อะ
ได้ไปเยอะอยู่นะ
น่าจะมีนะคิดว่า
ใกล้ประมูลแล้วครับพี่เขามีเงินอยู่แล้วล่ะ
แค่8 ล้านเองตั้ม
ครับพี่
พี่จอร์จหรือเปล่า
แป๊บหนึ่งนะครับ
ใช่เหรอ
คิดจะออกปล้นแล้วก็น่าจะมีความพร้อมแล้วมั้ง
เขาน่าจะว่างแหละ
ของน่าจะเหลือ
เน็ตไม่ดีเหรอ แม่โอนยากด้วย
ชู
190
มึงจะโอนมา8 8ทำไมเนี่ย
ฮัลโหล
ผมขอคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่
เอา
สักเท่าไหร่
คุยเลยครับคุยเลย
สองนาทีพี่เอ้ยนาทีหนึ่งครับพี่
เชิญ
อ๋อเฮ้ยกระซิบ
เราไม่ได้จกเขานี่
ก็โดนอยู่ดีก็มันโดนลามไปของคนอื่นแล้วด้วยไง เฮียซวย
ไอ้แก๊งอื่นน่ะไม่มีปัญหา
ไม่แก๊งอื่น
ไม่ได้เอ้ยถ้าไม่ฟังนะถ้ายังจะคิดแบบนี้อยู่มึงจะโดนหนักนะ
ไม่
กูพูดแค่นี้แหละ ถ้ายังมีความคิดที่ว่าแก๊งอื่นไม่เกี่ยวหรืออะไรไม่ได้นะ
ไม่หมายถึงอะถ้าเราจ่าย JK อะแก๊งอื่นเราไม่ได้กลัวไง
แต่ว่าตอนนี้ JK เรียก10ไงไอ้เรียกประมาณ10
ใช่ก็กูบอกอยู่ว่าปัญหา
ตอนนี้เงินก็ไม่มี
แท็กให้เขาได้ไหมแท็กที่เราได้มา
ต้องเป็น
เราไม่ได้จกเขานะ
ภูมิอย่าเป็นยาวมึงไปพูดดิ
นี่ขนาดไม่จกนะเฮียถ้าจกไม่20เลยเหรอเนี่ย
แต่ถ้าเราจ่าย JK เดียวแล้วถ้าแก๊งอื่นเนี่ยกูบอกเลยน่าจะโดนกระถินแน่นอน
ใช่แล้วถ้าเกิดเราไปเล่นเรื่องนี้กับแก๊งอื่นเราเนี่ยจะโดนอีก
กระถินแน่
ใช่
แก๊งแน่ ถ้าแก๊งเอาไหวอยู่แล้ว
แต่เนี่ย
ปล้นทั้งหมดกี่แก๊ง
เอ้ยแม่งกู
ไม่มึงไปปล้นทั้งหมดกี่แก๊งกี่แก๊งไอ้ตั้ม
2เอง
ซาเว
ก็มีใครบ้างก็ไม่รู้
มีแค่ซาเวทกับไม่
ดีจีไม่เกี่ยว
ดีจีไม่เกี่ยวดีจีไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไปคุยในเรื่องตรงนั้น
มีแค่ซาเวทเว้ย
เนี่ย
มีแค่ซาเวท
อันเนี้ยมึงต้องลองพูดไปว่าเนี่ยผมปล้นแค่เนี้ย
ไม่ครับ
แต่เมื่อกี้ที่ได้ยินเขาบอกเขาเหมาหมดไม่ใช่หรอ
ไอ้เคียนาแม่งโคตรแหลมอ่ะ
แต่คือเขาเหมา
ไม่เขาเหมาหมดไม่เขาบอกว่าเรื่อง JK ถ้าจ่ายวันนี้คือ8 ล้านจบแล้วที่เหลือไปเคลียร์เองอะไรเงี้ย
ก็ใช่ไงแต่ตอนนี้เรานี่ไง
หิวมาเลยเฮียอะไรก็100 เม็ดก็ได้
เอาหัวลาน คุยแป๊บนึงมาหัวลานออกไปก่อน
พี่โนฝากบอกว่าหมดเวลาแล้วครับ
โอเค
น่ามึงลองพูดดูเรื่องแก๊งอื่นนะบอกว่า
ไม่พูดไม่ได้มันโดนบีบ แท็กแก๊งเราอยู่ไหนวะ
ว่าไงครับ
พี่ครับ
ครับ
แท็กแก๊งเราอยู่กับใครวะ
ตัวโอบตัวอะไรเงี้ย
เงียบกว่าเด้อะว่า
เราเอาเป็นแบบพวกรถอะไรไปก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ว้าย
มึงก็ขายรถมาดิ
ตอนนี้มีเท่าไหร่
ตอนนี้พวกผมไม่ได้เก็บเป็นเงินแกงเลยครับ
แล้วได้จากอินเวสมาเท่าไหร่อ่ะ
ได้แท็กมาครับ
เนี่ยถ้าสมมติพวกมึงไม่อยากลำบากใช่ป่ะมึงก็เอา4 คนที่เป็นรวมปล้น ช่วยกัน มีเงินอีกกี่บาทอ่ะ มีเงินอยู่เท่าไหร่อ่ะ
4 คน
4 คนอ่ะไม่ลำบากคนในแก๊งด้วย
มีคนรับแท็กอยู่เนี่ย
ลำบากคนในแก๊งด้วยปล้น4ก็เอาแค่4คน
หรือเปลี่ยนเป็นแท็กคันหนึ่งไหม
ราคาเป็นเงินแล้วพี่แท็กคันนึงเท่าไหร่
เอาไหมแท็กคันหนึ่งก็ได้ไหม
เอาเป็นเงินดีกว่าไหม
เงินดีกว่าพี่เชื่อผม
มันมีคนโพสต์รับอยู่นี่
ให้มันขายก็ได้
ให้เขาขายเงินให้เราดีกว่าพี่
ไม่รู้ว่ากูบอกไว้8แล้วเนี่ยเลย2 นาทีแล้ว เดี๋ยวกูขยับนะ
อาจจะขึ้นเป็น10
เพราะว่าตอนคือถ้าผมมีตังค์ในตัวผมให้ไปแล้วแต่พี่แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีเป็นเงินเลยอะ
มึงก็ขายแท็ก
พี่โนครับแล้วแค่คือ8 ล้านอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับ แบบ ไอ้มันนี่แบบ ตั้มมันนี่ตั้ม
อุ้ยใครมีเหรอ
ไอ้ตั้มจะขายแท็กต่อปิ้งเมื่อไหร่
มึงขายแท็กต่อคนในแก๊งเชื่อกู
ต้องถ่ายขายไปก่อนเออพี่ปิ้งมีเหรอ
ปิ้งมีอยู่15
กูรู้สึกผิดชิบหายเลยแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
รับด้วยกันไหมรับด้วยกัน
เอากี่ล้านเนี่ย8เหรอ
8
ไม่8อ่ะเอาแท็กมาให้ปิ้งแล้วถ้าเกิดทันก่อนวันที่10อ่ะ ไม่ถ้าเกิดทันถึงวันที่10อ่ะเอาเงิน8 ล้านมาให้ปิ้งได้ปิ้งจะได้ไปประมูลต่อแค่นั้นเอง
นี่ไงนี่เลส
ไม่เขาบอกแค่8 ล้านเพชรฟ้าไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้
อ่ะนั่นก็คือเอา8 ล้านของปิ้งไปแล้วแท็กมาให้ปิ้ง
คุยต่อแล้วใช่ไหมได้แค่นี้ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ใช่
เรื่องอะไรพี่
ไม่ให้คนในแก๊งตัดสินใจก่อนถ้าเกิดภายใน
ไม่ก็คือเหมือนเอา
เนี่ยไปก่อน
ไม่ก็คือมัดจำเหมือนเอารถไปเขามาที่ปิ้งก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราหาตังค์กันมาคืนก็ได้
ก็คือถ้าเกิดทันภายในวันที่10อ่ะก็เอา8 ล้านมาให้ปิ้งอ่ะเดี๋ยวปิ้งจ่ายก่อนโอเคไหม
พี่โนบอกว่าพี่โนชอบเลข16นะครับตอนนี้ชอบเลข8
เอาไง
เร็ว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 
พี่ปิ้ง
ตามนั้นแหละตามนั้นแหละ
พี่ปิ้ง
ปลาเลขอะไรคะ
ปลาไหน
พี่โนเรียกอะไรพี่
พี่โนเลขอะไรคะ
190
โอ้ยกูแม่งเชี่ยเสียหน้าชิบหาย เชี่ยแบบ
190
แป๊บนึงหนูกดผิด
ตัวท็อปทั้งนั้น
โอเค
เข้าไหมพี่
เข้า
โอเคครับพี่
ไปที่เหลือก็เคลียร์กับแก๊งอื่นเองแล้วกันนะไปดีกว่า
ไปพวกเรากลับ
ขอโทษนะครับพี่
กูไม่จบกับมึงแน่ไอ้เหี้ยตั้มโกหกกู
พี่ตีอยู่ไหนอะ
เรื่องอะไร
พี่ตี พี่ตี